สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสองสีสหายหาสาระนะครับในส่วนของวันนี้ผมก็จะมาสอนในส่วนของการเปิด YouTube เนี่ยเปิดเป็นช่องหน้าแรกจะมีนี่ครับเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแบบนี้มีช่องหน้าแรกวิดีโอ playlist ชุมชนช่องแล้วก็เกี่ยวกับนะครับอ่ะเราก็จะไปตั้งค่าให้มีหน้าแรกนะครับอ่าผมก็จะเข้าในส่วนของเบราว์เซอร์นะ อันนี้ผมเปิดการ์ตูนไว้นะเดี๋ยวผมขอเข้าอ่ะแล้วก็พิมพ์ในส่วนของ YouTube นะครับอ่ะ YouTube คลิกเข้ามาปุ๊บ นี่ก็เข้ามาเป็นหน้านี้เรียบร้อยนะแต่ว่าใน YouTube ตัวนี้ผมจะใช้เป็นอีก Gmail หนึ่งให้ดูนะครับเพราะว่าอีเมลหลักผมตั้งค่าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาคลิกในส่วนของสามขีดตัวนี้นะครับแล้วทีนี้ก็เลือกที่ช่องของฉันอ่ะเลือกไปปุ๊บ อ่ะเรียบร้อยนี่ครับมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ คือมันยังไม่มีช่องหน้าแรกอะไรต่างๆนะเราก็มาคลิกในรูปเฟืองนะครับนี่ตั้งค่าคลิกไปปุ๊บ มันก็จะมีให้ติ๊กตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กไป โอเครอขึ้นมาแป๊บหนึ่ง กดไปเรียบร้อยนะครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าแรกวิดีโอ playlist แล้วก็ช่องเกี่ยวกับอ่าเราสามารถกดอ่ารูปเฟืองได้อีกรอบหนึ่งนะก็คือมันจะมีให้ตั้งค่าอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คืออนุญาตให้แฟนๆแสดงความคิดเห็นของในช่องนะครับอ่าก็จะมีคนมาคิดเห็นได้แล้วก็กดเปิดไปเนี่ยมันก็จะแสดงได้นะครับอันนี้แสดงอัตโนมัตินะ อ่าส่วนใหญ่ผมก็จะแสดงอัตโนมัตินะ คือบางอันมันไม่ผ่านกฎเกณฑ์ของชุมชนอ่ะมัน มันจะไม่ขึ้นให้นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ง่ายๆนะครับในส่วนของอ่าการเปิดอ่าช่องเป็นหน้าแรกนะครับของ YouTube นี่ไงก็ใช้เวลาหนึ่งนาทีนะอ่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ